ແທ້ບໍ່ ຮັກແท้ບໍ່?
ຮັກນຸດແທ້ ຮັກຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ແທ້ບໍ່ ແທ້ບໍ່?
ແທ້ ແທ້ ແທ້.
ຮັກຜູ້ໃດ ບອກຮັກຜູ້ໃດ?
ບອກຮັກນຸດນັ້ນແຫຼະ.
ເອີຍ ເຈົ້າບ່າວ ເຈົ້າບ່າວຖືກຕ້ອງ ເຈົ້າບ່າວຊື່ຫຍັງ ບອກແຮງໆ ພີ່ຈື່ໄວ້สิ ພີ່ຈື່ໄว้สิ.
ອ້າຍຮັກເຈົ້າເດີຫຼ້າ.
ยังไงคะ
นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเนี่ยเรียกชื่อเจ้าสาวสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งกับสองเรียกปกติ แต่ว่าครั้งที่สามก็คือลากเสียงให้ยาวที่สุด
เอาล่ะพ่อ
ยาวที่สุดนะคะ ครั้งที่สาม
แล้ว เรียกหนึ่ง เรียกสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองปกติ ครั้งที่สามขอยาวที่สุด ยาวเท่าที่จะทำลูกได้เลย
ยาวจนแบบหมดไส้หมดพุงเลย เอาเลย เชิญ เชิญค่ะ
น้องนุช
ที่หนึ่ง
น้องนุช
ที่สอง
น้องนุช
เจ้าบ่าวเหลือแต่ไส้แล้วค่ะตอนนี้นะคะ เจ้าบ่าวคะ แต่ว่าปอดเจ้าบ่าวแข็งแรงมาก
ปรบมือหน่อยค่ะ เจ้าบ่าวยาวมากนะคะ จุดนี้นะคะทุกคน
เยือนนะคะ เป็นการต้อนรับ
เข้าเรือนเนาะ
ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน
เจ้าบ่าวนึกว่าแบบล้างเท้าเสร็จแล้วก็เข้าได้เลย
ไม่ เสียใจด้วยนะคะ
เสียใจด้วย
ล้างเท้าเสร็จเรามีเพื่อนเจ้าสาวรออีกสองท่าน สองคู่เลย
ค่ะ ก็จะมีการในส่วนของแบบมีใบตองรองด้วยนะคะ
มาทำอะไรคะ มาขอสาว บอกสาวหน่อยว่ามาถึง แล้วเสียงดังๆ
นุชพี่มาถึงแล้วนะ
ยังไม่ได้ยิน
นุชจ๋าพี่มาถึงแล้วนะ
บอกเป็นภาษาอีสานหน่อย
นุชอ้ายมาฮอดแล้วเด้อ นุชอ้ายมาฮอดแล้วเด้อ
โอเค โอเค รักเจ้าสาวแค่ไหนจ๊ะ
รักมากที่สุดเลย
สุดแค่ไหนจ๊ะ
สุดแขนเลย
แขนคือสีหน้าไม่พอ
ก่อน ค่ะ ต้องแจ้งชื่อคุณพ่อกับคุณแม่ให้ถูกต้องถึงจะบานแรกได้
ประตูของพ่อแม่ของเจ้าสาวใช่ไหมคะ เป็นชื่อเล่นได้ไหมคะแม่ เอาชื่อจริง ชื่อจริง แม่ประตูทองสองท่านบอกว่า ต้องรู้ชื่อคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ก่อน ก่อนจะเข้าบ้าน ขอชื่อคุณพ่อคุณแม่เป็นชื่อจริงก่อน ถ้าบอกถูกได้เข้าบ้านนะจ๊ะ เจ้าบ่าวมีไหมจ๊ะ ไม่ได้ ต้องมีตัวช่วยไหมล่ะ ต้องมีตัวช่วยหน่อย เดี๋ยวพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะผิดพิธี มาเด้อ ใครจะเป็นผู้ช่วยเจ้าบ่าวเอาเด้อ
ไหวบ่ ไหวบ่ คันบ่ไหวก็ถอยก็ได้เด้อ
มันถอยได้มาได้หลายด้านมาดิ แม่สมมาตร สกุลคันทอง คุณพ่อวีระ คันทองครับ
ยังได้แค่บานแรก บานแรกขอก่อนคนละห้าซอง
ไม่
เอาออกหนึ่งเส้น
มันก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
จะเข้าไปหาเจ้าสาวนะคะ
ต่อ ไม่มีราคาต่อแล้ว จ่ายอย่างเดียวเลย
บานแรก บานแรก บานแรกก่อนเลยค่ะ
แรกมาก บางอย่างคักเลย
โอ้โห เจ้าบ่าวมือสั่นแล้วอะ เอาให้ไปเลย 10 ซอง
ระดับเสี่ยจือแล้วนะคะ ห้าซองจะไม่เสร็จพิธี เอาไปเลย 10 ซอง จบพิธีตรงนี้ไปเลย สอง เร็ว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  สองบานที่จะเข้าสู่ห้องประตูเจ้าสาวนะคะ ไป ยัง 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าดันมา บานนี้จะต้องขอโทษ ที่คบกันมากับเจ้าสาว มีอะไรที่อยากจะขอโทษเจ้าสาวไหมตลอดเวลาที่ผ่านมา ตอนไหน ตลอดเวลาที่คบกันมา อยากจะขอโทษเจ้าสาว
พูดมันเลย พูดมันเลย
อยากจะขอโทษที่ไม่ค่อยได้ไปง้อเท่าไหร่ พอทำให้เสียใจอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปง้อเขา
เหตุการณ์
มันห่างกันครับ
อ่ะ อันนี้ขอเว้าเด้อ เอาพี่อ้ายคือสิเอายากแท้
เดี๋ยวประตูนี้ จะให้ผ่านนะ ขออีกคนละห้าซอง แล้วก็ให้ดันพื้นให้ดูด้วย
เอากี่ทีคะแม่ เอากี่ครั้งดี สาม โอเค เอาให้ดันพื้นก่อนดีกว่า ดันพื้นก่อน
โอเค ผ่านแล้ว
เคลียร์พื้นที่หน่อย เจ้าบ่าวจะดันพื้นแล้ว
ถอยหน่อยจ้า เพื่อนเจ้าบ่าวถอยให้หน่อยจ้า ถอยหน่อยเร็ว
เอา ถอยหน่อย ถอยหน่อย เจ้าบ่าวจะทำการแล้วเร็ว เอา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเรามีหลักฐาน เจ้าสาวถือว่าผิด เจ้าสาวถือว่าผิด นับพร้อมนะ หนึ่ง อ้าว มา หนึ่ง ไปมาจากอันนี้ตัวหลานแม่ ลาคอยเล่นเอา
ดันแขนเข้าไปอีก ดันเข้าไปอีก ยังไม่ได้ซองด่านประตูที่สองนะคะ คนละห้าซอง แม่ แม่มาไกลเนาะ แม่มา ว่าแม่นแม่เป็นค่ะ ผ่านประตูดีๆ เพื่อกันเนาะ โอ้โห โอ้ย เอาจ้าลูก แม่ได้หลาน แต่ว่าหลานเคยแม่ต้องทำมา แม่เขาจะค่ะ สาธุค่ะ หนูจะให้เขา เจ้าบ่าวต้องพูดคำว่านุชจ๋า คำว่าจ๋านี่ต้องลากยาวที่สุด
พี่อ้าย มันเหลือด้านเดียวได้ เจ้าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเอาเด้อ
มันก็สิยาวๆ นั่นแหละ
นุชจ๋า
เบิ่งเจ้าสาวในงามปานใด เจ้าสาวเพิ่นถ่าอยู่ในงามปานใด ไปเอาเจ้าสาวกันนะพ่อ
เดี๋ยวให้
ไปรับเจ้าสาวหน่อยจ้า
เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเขา